สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูต้น ซากุระนะคะ หรือต้น อันนี้ต้นอุเมะค่ะ เนี่ยค่ะ ถูกนะคะเนี่ย ไม่ถึง600ด้วยซ้ำ ประมาณ500กว่าบาทค่ะ ถังเบอร์6เนี่ยค่ะ กิ่งประมาณเนี้ย น่าจะสูงประมาณเมตรหนึ่งได้ ต้นนู้นสูงใหญ่เลย แต่ก็ราคาถูกนะ ถูกกว่ากุหลาบอีก นี่ค่ะ ต้นนี้น่าจะ600 700กว่าบาทได้หรือเปล่า ไม่ถึงพันค่ะ ต้นใหญ่ด้วยถังใหญ่ M8 นี่ 8M ไม่ใช่ M8 นี่ค่ะ ช่วงนี้กำลังออกขายเยอะนะคะ นี่ เดือน กุมภา มีนาก็บานค่ะ เยอะมาก อันนี้ต้นกำลังน่ารัก อันนี้ยิ่งน่ารักใหญ่เลย สีชมพู สูงประมาณเมตรกว่าได้ อันนี้คือจะดอกนะคะเนี่ย เนี่ย โอ้ต้นนี้น่ารักมาก นี่คือจะดอก ถังเบอร์6ค่ะ ดอกอุเมะนะคะ อุเมะ อุเมะก็ดอกบ๊วย ที่เขาเรียกบ๊วยนั่นแหละค่ะ ที่ญี่ปุ่นค่ะ ไม่แพงเลย ไม่ถึง600ด้วย 500กว่าบาท โอ้เล็กๆนี่ก็มีค่ะ เนี่ยก็เลยคาวาอิต้นน่ารัก อันนี้เหมือนกันเนี่ย เท่าไหร่เนี่ย ขายที่ น่าจะประมาณ200อ่ะ ไม่ถึง300ด้วย สีขาวสีชมพูนะคะ ประมาณ30เซนได้หรือเปล่า เยอะเลยค่ะ ยาซุย มีขายเยอะนะคะ ช่วงนี้ออกเยอะ อย่างอื่นก็มีค่ะ สีเหลือง ถูกต้นหนึ่ง300-400ต้นละ100กว่าบาท อันนี้ซากุระค่ะ นี่เขียนไว้ว่าซากุระนะคะ 300 400 กว่าบาทได้ ซากุระ นี่ก็ ซากุระเหมือนกันค่ะ ซากุระ ที่ญี่ปุ่นนะคะ มีขายเยอะมากช่วงนี้กิ่งพันธุ์ これもかわいい。ดอก สีเหลือง สีม่วง ต้นอะไรเอ่ย อ๋อ ที่เขาว่าหอมๆกันนะมั้งเนี่ย สีม่วง อันนี้สีขาว ต้นเท่าไหร่ 300 กว่าบาทค่ะ โห นี่ดอกน่ารักมาก ของปลอมหรือของจริงเนี่ย これなんかかわいい。ของจริงนะคะเนี่ย ดอกอะไรเนี่ย ต้นสูงประมาณเมตรหนึ่งได้ โห เหมือนจะ บอบบางมากเลย ประมาณ500อ่ะ มีเยอะค่ะช่วงนี้ นี่อุเมะ อุเมะ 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 สีขาว ชมพู ส้ม โอเคค่ะ เดี๋ยวพาชมแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ